เสียดายครับที่คนกลุ่มของเราวันนี้ มาพูดกันช้าไป และขอแสดงความยินดีที่นายกอเนกจุดเทียนไขเล่มที่3เพราะฉะนั้นสิ่งที่นายกอเนกพูดมาตรงนี้ ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลย ดีมาก ดีมากๆถ้ามันเกิดขึ้นภายใน4 ปีนี้ แต่คิดว่า มันคงจะมีเวทีอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งการไฟฟ้าอยู่ไหน สองกองทุนอยู่ไหน สามผู้ใหญ่ตำบลแม่เมาะมีกี่หมู่บ้าน วันนี้มากี่หมู่บ้าน นี่คือปัญหา ใช่ไหมฮะไม่ได้ว่าใครนะ ไม่ได้โทษใคร ตรงนี้สอดแทรกไปได้ไหม สนามหญ้าเทียมเอาไว้ตรงไหน มันเหมาะสำหรับเด็กอายุ5 ขวบถึง12ไม่สามารถไปเล่นสนามใหญ่ได้ นะครับราคาจริงๆ3 ล้านแต่ถ้าฟันแล้ว e-auction แล้ว1.5 ล้านก็สร้างได้แล้วผมขอเสนอนะ เอาหญ้าเทียมเนี่ยเข้าไปสัก2 สนาม จัดการแข่งขันเชิญแต่ละจังหวัดมา ผมไปกับหลานไปแข่งตลอดครับเชียงใหม่บ้านสันกำแพง สนามดีมสตาร์ วันที่ 23 เมษายนจะไปสนามสตาร์ฟอร์เวอร์เชียงราย อะไรมันเกิดขึ้นครับ ผู้ปกครองมีความสามัคคี รู้จักกัน ลงขันไป คนที่อยู่รอบข้างเขาก็ได้ขายกับข้าว มาไกลๆที่พักเขาก็มี ถ้ามันเกิดตรงนี้จริงๆบ้านเมาะหลวงจะบูมที่สุด หนึ่งโฮมสเตย์ครับ เป็นที่พักแน่นอน 1,000% นะครับแล้วกับข้าว ขอเพิ่มอาคารโอท็อปรอบสนามด้วย มันจะขายสิ่งของแต่ละบ้านจะมีรายได้ครับ เราส่งเสริมแต่โอท็อปโอท็อปโอท็อปแต่ตลาดไม่มีให้โอท็อปไปผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง จะใช้ผมมาประชาสัมพันธ์ผมพร้อมจะทำให้ไม่ต้องมีค่าตอบแทน เพราะผมจะสร้าง จะทำเมืองแม่เมาะ ให้เป็นเมืองน่าอยู่ ตอนนี้การไฟฟ้าเขาเปลี่ยนแล้วนะ โครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ ไม่ใช่เป็นของกพชเลยแล้ว ผมเลยเอื้อมระอาว่าเทียนไขเล่มที่3ตรงนี้ มันจะเกิดขึ้นจริงๆไหม เรามาช่วยกันจุด เทียนเล็กๆทุกท่านเนี่ยเอามารวมกันเป็นเล่มใหญ่ ให้นายกอเนกเป็นคนถือ อย่าให้มันดับ นะครับตอนนี้ผมเลยเอือมระอาเรื่องค่ายลูกเสือไม่เกิด เอือมระอาในเรื่องของสนามกีฬาไม่เกิด มีแต่อนุมัติงบให้ครั้งหนึ่งผมเป็นคนเซ็นครับให้คุณสมยงหมูแก้วเครือสร้างมหาลัยชีวิตเพื่อหวังจะให้มีการศึกษา ตอนนี้คุณสมยงเสียชีวิต มหาลัยชีวิตก็จะเสียชีวิตไปด้วย ไม่มีใครเรียน จริงไหม ผมเชื่อว่าศักยภาพของคุณอเนก มี 1000% การจัดการแข่งขันกีฬาท่านคือประธานเครือข่ายผู้ปกครองมหาลัยพละศึกษาจังหวัดลำปาง มาตั้ง 20 ปีแล้วเพราะฉะนั้นทีมงานของท่าน ไม่ต้องห่วงนะเทียนตรงนี้มันจะดับหรือไม่ดับอยู่ที่คนแม่เมาะไม่ใช่อยู่ที่นายก นายกเป็นคนจุด เราต้องช่วยกันป้องอย่าให้เทียนมันดับ นะฮะปี หน้าอยากจะเห็นพื้นที่ตรงนี้ไถโล่ง แล้วขึ้นป้ายเลยสถานที่ก่อสร้างสนามกีฬากลางเนี่ยไวที่สุดจะเห็นป้ายก่อน อย่าเพิ่งไปเห็นสนาม นะฮะแล้วก็งบประมาณอยู่ที่ไหน ดึงมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่า ถ้าอยากมีสนามขึ้นไวที่สุดคือสนามหญ้าเทียมนี่แหละไวที่สุด หมู่ 11ลองทำนำร่องสิครับ อยู่ในความรับผิดชอบของเทศบาลใช่ไหมนั้นผมก็ฝากความหวังตรงนี้ให้ลูกหลานคนแม่เมาะ ฝากความหวังไว้ที่ ทุกคนนะไม่ใช่เฉพาะคุณอเนก เราช่วยกันผลักดันช่วยกันชูเชียงไขเรื่องนี้ให้สูงๆให้มันสว่างไสวขึ้นมาสักทีนะครับขอบคุณมากครับ